Nickname เขา
ใหญ่เมาส์ค่ะ
ชื่อจริงเขา
อุ้ยไม่อยากเมาส์หรอกค่ะ
จริงๆแล้วเขา
ชอบเมาส์นะคะ
สนับสนุนโดย
เมาซะทุกเรื่องอันเนื่องจาก
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
เมาชีวิตจริงเราผู้หญิงที่ต้องเมา
รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก
เมากันตัวเป็นๆเห็นเลยเชิญมา
ซื้อวาโก้บลูมรับฟรี แป้งอัดแข็ง ลิปแคร์ หรือผ้าห่มที่ต้องมีถึง 31 กรกฎาคมนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะนี่คือรายการยายเม้าวอนสอนหญิงนะคะ รายการเพื่อความสุขและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงค่ะ เวลานี้ ผู้หญิงหลายคน 40 แล้วยังอยู่บนคาน นั่นแปลว่ายังไม่ได้แต่งงาน สาเหตุนั้นส่วนหนึ่งก็คือ 1. ผู้ชายเกิดน้อยลง กว่าผู้หญิง 2. ผู้ชายโตมาแล้วไม่เป็นผู้ชายก็เยอะ มีทั้งเกย์กระเทยเก้งกวางสารพัด ที่มาเป็นคู่แข่งของผู้หญิง ในการหาคู่ครอง และบางคน ก็สามารถเอาชนะผู้หญิงได้ด้วย ก็เลยทำให้ผู้หญิงหลายคนนั้นไม่ได้แต่งงาน จะเป็นเพราะว่าผู้หญิงเลือกมากไป หรือจะเป็นเพราะว่า ผู้หญิงนั้นทำตัวไม่น่ารักก็แล้วแต่มีทั้งสองกรณี แต่ทีนี้ ในอดีตที่ผ่านมาสมัยนี้ไม่เคยเป็นแล้วนะ ในอดีตที่ผ่านมาคนชอบพูดบอกว่า <coughs> สาวโสด ซึ่งหมายถึงผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งงาน ที่อายุมากที่เราเรียกกันว่าสาวแก่ขออภัยนะคะที่ต้องเรียกแบบนี้ มักจะเป็นคนหงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายเขาพูดอย่างนั้น ก็เลยทำให้คนหลายๆคน ไม่อยากเข้าใกล้ สมมติว่ามีน้องสาวหรือน้องชายแล้วเขาแต่งงานไปมีลูก หลานสาวหลานชายก็ไม่อยากเข้าใกล้คุณป้า เพราะมองว่าคุณป้าไม่น่ารัก อย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีถ้าเป็นพี่สาวคนโต แล้วน้องๆแต่งงานมีเขยมีสะใภ้ หลายคนก็ไม่อยากจะไปเยี่ยมคุณพี่ ซึ่งเป็นคนโตแล้วไม่ได้แต่งงาน ทีนี้ถามว่าการเป็นผู้หญิงอายุเยอะแล้วไม่ได้แต่งงานเป็นสาวแก่เนี่ย จำเป็นไหมที่จะต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่น่ารัก ดังคำที่เขาปรามาสกัน วันนี้นะคะ มีคำแนะนำ ที่เจอใน Facebook เขียนโดย womentrueid.net นะคะ เขาบอกว่า อายุมากก็น่ารักได้ใครๆก็ชอบ เขาแนะนำวิธีการทำตัวให้น่ารักสำหรับผู้หญิงอายุเยอะ มา10วิธีด้วยกัน ลองดูนะคะ ว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วไม่ได้แต่งงานเป็นสาวโสด เราจะลบคำปรามาสว่าสาวแก่หงุดหงิดไม่น่าอยู่ใกล้ ได้อย่างไร นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องพูดว่าสาวแก่สาวน้อยสาวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าผู้ชายก็แล้วแต่ เมื่อเกิดมาเป็นคน เราย่อมอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่า เราบอกว่า I want to be valued ฉันอยากจะเป็นคนมีคุณค่านะ I want to feel wanted ฉันต้องการมีความรู้สึกว่ามีคนต้องการฉัน ไม่ใช่ว่า เขาไม่อยากให้ฉัน เสวนาด้วยเขาไม่อยากให้ฉันสมาคมด้วยเขาไม่อยากจะยุ่งกับฉัน เขาไปปิกนิกกันก็ไม่ชวนฉันเขามีงานเลี้ยงก็ไม่ชวนฉันเขาไปกินข้าวนอกบ้านก็ไม่ชวนฉันเขาไปดูหนังฟังเพลงไปดูละครไปร้องคาราโอเกะก็ไม่ชวนฉัน เพราะถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นเมื่อไหร่ เราจะรู้สึกตัวเราเองไร้ค่าขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้น เมื่อเราอยากเป็นคนมีคุณค่าเราย่อมไม่ต้องการให้คนอื่นเขารังเกียจเดียดฉันไม่อยากจะคบค้าเสวนากับเราด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราสามารถจะมีคุณค่าได้ คือเราต้องบริหารเสน่ห์ เราต้องทำตัวให้เป็นคนมีเสน่ห์ คนมีเสน่ห์แปลว่าอะไร คนมีเสน่ห์แปลว่าเป็นคนที่ถ้ามา คนก็จะดีใจ ถ้าไป คนก็จะคิดถึง แต่เมื่อไรคนเราเนี่ย มาคนตกใจเสียใจ แล้วถ้าไปคนโล่งอก เมื่อนั้นเราคงเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์แล้วล่ะนะครับ เอาละวันนี้ คำแนะนำนะจาก Women trueid.net เขามาบอกว่า เราจะทำอย่างไรคะ ให้คนชื่นชมเรา เราจะทำยังไงคะ ให้คนอยากเข้าใกล้คบหาเสวนากับเรา เราจะทำยังไงคะให้เรามีเสน่ห์อยู่เสมอ นะครับ ซึ่งถ้าแม้นเราทำได้สำเร็จ เราจะไม่รู้จักคำว่าเหงาเลยค่ะ เพราะคนมีเสน่ห์แปลว่าคนอยากอยู่ใกล้ คนอยากจะคบหาเสวนาด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง คนที่จะ น่ารัก คือคนที่ยิ้มง่ายและเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ อย่าเป็นคนแสยะยิ้ม นะบางคนเจอหน้าคนสวัสดี อย่างนี้เขาเรียกแสยะยิ้ม เราพยายามฉีกปากให้กว้าง แต่มันดูแล้วไม่จริงใจ ถ้าเรายิ้มมาจากข้างใน ใจเราสบายใจเราเป็นสุข เราเห็นหน้าคนแล้วเราดีใจที่เราได้เจอเขา อยากจะเสวนาพูดคุยกับเขา จากส่วนลึกของหัวใจมันออกมาที่ดวงตาและริมฝีปาก เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนที่ยิ้มด้วยตาและริมฝีปาก การยิ้มด้วยตาและริมฝีปากทำให้เป็นการยิ้มที่จริงใจไม่ใช่แสยะยิ้ม ในนี้เขาเขียนนะคะว่าขอเน้นว่า ต้องเป็นยิ้มที่จริงใจ เพราะการยิ้มออกจากใจนั้น มันจะยิ้มทั้งดวงตาและริมฝีปากเห็นไหมอาจารย์เสรีบอกแล้ว ถ้ามันมาจากข้างในเนี่ย พอมันออกมาถึงตาและริมฝีปากมันจะไปด้วยกัน เป็นออร่าของคนเป็นมิตรเป็นออร่าของคนที่ยินดีเจอคนอื่นนะครับแต่คนที่แสยะยิ้ม มันจะยิ้มแค่ริมฝีปากที่แบะออกแต่ว่าดวงตามันไม่เป็นประกายที่แสดงถึงว่ายินดีที่ได้เจอ นะครับ เขาบอกอย่าแค่ยกมุมปากตามมารยาท ยกมุมปากตามมารยาทอาจารย์เสรีเรียกว่าแสยะ อย่าแสยะยิ้ม นะครับ การยิ้มอย่างจริงใจนั้น อีกฝ่ายหนึ่งเมื่อได้เห็นจะสัมผัสได้ในความเป็นมิตร เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิ้มด้วยริมฝีปากและดวงตา คนที่เจอเราเขาจะเห็นความเป็นมิตร แต่เมื่อไหร่เราแสยะยิ้มด้วยการฉีกปากออกไปแต่ดวงตาไม่มีประกายแห่งไมตรีนั้น คนเขาจะใช้ภาษาฝรั่งว่า เฟก คำว่าเฟกก็แปลว่าไม่จริงใจดูปลอมๆนะคะ ต่อไป คนที่ยิ้มด้วยตาและริมฝีปาก คนที่พบเห็นจะรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น และในขณะเดียวกัน มันจะทำให้สมองสั่งสารหลั่งสารสุขออกมานะคะในที่สุดแล้วก็จะคบหาสมาคมกันแบบ positive ค่ะ
เอาไง เงินอย่างเยอะ แต่เดี๋ยวก่อน จิกไปเลย แต่ต้องซื่อสัตย์ จิกซื่อสัตย์จิกซื่อสัตย์จิกซื่อสัตย์
ครับกระเป๋าตังค์พี่ครับผม และนี่
อือหือ อร่อย วันนี้คุณซื่อสัตย์แล้วหรือยัง
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 54,000 กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0%ถึง 30 มิถุนายน 2563
ผม เลือกทานแต่สิ่งดีๆ รีวองซอยเกิตผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง ให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโน มีไฟเบอร์สูง อร่อยมาก คุณประโยชน์เยอะ หันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
ลีวองที่ท็อปส์นะคะ
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
บิชชิน Butter Coconut ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวจากมะพร้าวแท้และเนย Butter Coconut หอมกรอบอร่อยทั้งรส original กลิ่นส้มช็อกโกแลต อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนบิชชิน Butter Coconut เพื่อนแท้มีแต่ความอร่อยบิชชิน
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 54,000 กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0%ถึง 30 มิถุนายน 2563
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขา
อุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ
จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
เมาซะทุกเรื่องอันเนื่องมาจาก
รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช
เมาชีวิตจริงเรื่องผู้หญิงจะต้องเมา
ประโยชน์เยอะอร่อยมาก ซื้อวาโก้บลูมรับฟรีแป้งอัดแข็งลิปแคร์หรือผ้าห่มที่ต้องมีถึง
เมาจนตัวเป็นๆเห็นเลยเชิญมา
31 กรกฎาคมนี้
ข้อที่สองนะคะ ผู้หญิงที่น่ารัก คือผู้หญิงที่ฟังมากกว่าพูด อันนี้ก็ <coughs> มันก็ยากสำหรับคนหลายๆคนนะคะ อาจารย์เสรีคนหนึ่งละ ที่เป็นคนรู้สึกฟังมากกว่าพูดเนี่ยยาก เพราะมีความในใจเยอะ อ่านมาเยอะฟังมาเยอะ ก็เลยอยากจะพูดให้คนฟัง แต่ก็เป็นคนยินดีฟังนะ <coughs> สำหรับคนที่มีอะไรดีๆมาเติมมาเสริมให้กับเรา เพราะว่าเราพร้อมจะทำตัวเป็นแก้วพร่องน้ำ ให้คนอื่นเอานู่นนี่นั่นมาเติมให้ได้ แต่บางครั้งที่เราต้องพูดมาก ก็เพราะคนบางคนนั้นเนี่ย มันพูดไม่เข้าท่ามันพูดที่ทำให้เราจำเป็นต้องแก้ไข มันพูดที่ทำให้เราจำเป็นต้องแนะนำ คนบางคนนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆก็ดูดี แต่พอพาทีก็ไม่ไหว อยากสาปให้เป็นใบ้ จะได้ดูดีตลอดกาลนะ คือคนบางคนเนี่ยหน้าตาดีหุ่นดี อย่าพูดกันแล้วกัน แต่พอพูดออกมาปั๊บเนี่ย แสดงความโง่แสดงความขี้เถ้อแสดงความเห็นแก่ตัว นะ แสดงความโหดร้ายอ่ะยกตัวอย่าง เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ ไม่กี่วันนี้เอง มีคนเขาคุยกัน ได้ 5,000 หรือเปล่า อีกคนก็ตอบบอกว่า ไม่ได้ จะไปเอาได้ยังไง ยังมีงานทำอยู่ ไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็ไปกรอกว่าเราไม่ได้งานเราไม่ได้ทำงานสิ เอาแล้วเดี๋ยวเขาเช็คล่ะ ว่าเรายังมีงานทำอยู่เช็คไม่เจอหรอกมันอยู่ที่เรากรอกไป มันเป็นสิทธิ์ของเรามีโอกาสจะได้ก็ได้คนอย่างเงี้ยอ้าปากปั๊บนะต่อให้หล่อเป็นเทพบุตรต่อให้สวยเป็นเทพธิดา หมดเลยค่ะ เสน่ห์ไม่เหลือเลยค่ะ มันสะท้อนถึงความอะไรล่ะ ความไม่ซื่อสัตย์สุจริต สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัว คุณผู้ชมคะ คนที่มีสิทธิ์จะได้เงินเยียวยานั้น มีไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่ไปลงหรอกค่ะ ไปลงทะเบียนกันตั้ง29 ล้านน่ะคิดดูก็แล้วกัน ซึ่งถามว่าที่ลงนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ทั้งหมดหรือเปล่า ตอบได้เลยไม่ใช่เพราะตอนหลังพอทางการเขาบอกว่า ใครก็ตามนะที่ไม่มีสิทธิ์แล้วมาลงนะให้รีบไปกดปุ่มที่ยกเลิกนะไม่งั้นจะมีโทษยกเลิกกันจะเป็นล้านน่ะ ก็แสดงว่าที่ไปลงน่ะมีคนไม่ใช่อยู่หลายคน แต่คนสองคนที่สนทนากันเนี่ย คนหนึ่งแสดงถึงความซื่อสัตย์ ไปกรอก 5,000 แล้วยัง ไม่ได้กรอกทำไมก็ยังมีงานทำอยู่ไม่ได้ กระทบอะไรเงินเดือนก็ยังได้อยู่ ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ลองไปกรอกดูสิเอาจะไปกรอกยังไงได้แหมมันก็มีวิธีที่เราจะเขียนหน้าลองดูซิมันเป็นสิทธิ์ของเราโอ้โห ฟังปั๊บ หมดเลยค่ะ นี่เป็นผู้ชายที่พูดนะคะ แล้วถ้าเป็นผู้หญิง และอายุมากๆมันจะยิ่งทำให้คนดูถูกมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าฟังให้เยอะ พระเจ้าให้เรามาปากเดียวแต่ให้หูสองหู เมื่อหูมีสองปากมีหนึ่งก็แปลว่าจงฟังให้มากกว่าพูด นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฟังให้ดีนะ ยามที่คนเขามีปัญหา แล้วเขาต้องการระบายความรู้สึก และเขาไว้ใจเราเขาจึงมาคุยกับเรา หลานชายมาคุยกับป้าน้องคนเล็กมาคุยกับพี่ใหญ่ เพื่อนร่วมงานอายุน้อยมาคุยกับคุณพี่อายุมากที่เป็นสาวแก่อะไรพวกนี้ แสดงว่าเขาให้เกียรติเรา แสดงว่าเขายกย่องเราว่าเรานั้นจะช่วยเขาได้ ดังนั้นตั้งใจฟังเขา ฟังเขา ให้เขาได้พูดให้เขาระบาย อย่าประเมินเขา ก็ทำอย่างเงี้ยโง่แต่ทำอย่างเงี้ยใช้ได้ที่ไหน ทำอย่างเงี้ยถึงได้ถูกเขาหลอกเนี่ยคิดไม่เป็นอย่า คนจะมีเสน่ห์ต้องเป็นคนที่ไม่ประเมินคนอื่นง่ายๆเวลาคนเขามีปัญหาเขามาระบายอารมณ์คุยด้วย ฟัง ฟังเยอะๆแต่อย่าประเมิน อย่าขัดจังหวะ ปล่อยให้เขาพูดให้จบ ดังนั้นขอเตือนเลยนะครับ อยากเป็นคนมีเสน่ห์อย่าเที่ยวไปยุ่มย่ามแสดงความคิดเห็น คนก็ไปยืนอยู่เนี่ย หน้าตู้กับข้าวโอ้จะกินพะแนงหมูดีหรือจะกินแกงเขียวหวานไก่หน่อไม้ใส่เลือดดี พอได้แกงเสร็จแล้วตกลงจะกินปลาสลิดดีหรือกุนเชียงดี ถ้าเขาไม่ถาม อย่าพูด ไม่ใช่ไปเขายืนอยู่ นี่ถ้ากินพะแนงหมูนะมันว่ามันไปได้ดีกับกุนเชียงเอากุนเชียงเลยเธอ เขาไม่ได้ถามอย่าเผือก อันนี้สำคัญนะคะ เขาบอกว่า ถ้าเราพูดมากกว่าฟัง จะทำให้เรานั้นพลาดโอกาสในการได้รู้จักเขา แต่ถ้าเราปล่อยเขาพูดเยอะๆแล้วเราฟังเขา เราก็จะมีโอกาสได้รู้จักเขาดีขึ้น ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเอาแต่พูดไม่ฟัง คนที่คุยกับเราเขาก็จะเหนื่อยหน่ายและไม่อยากจะคุยกับเรา เพราะ เขานั้นกลายเป็นผู้ฟังอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นอะไรเลย แต่ถ้าเรานั้นฟังเขาบ้างพูดบ้าง เปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็น คนเขาก็จะไม่รู้สึกหน่ายกับการที่ต้องคุยกับเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วการที่เรานั้น พูดน้อยแต่ฟังมาก จะทำให้เรามีโอกาสรู้จักเขาดีขึ้นครับ
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท ดาวเริ่มต้น 54,000 กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0%ถึง 30 มิถุนายน 2563
ก่อนจะกินอะไรอย่าลืมเราต้องใช้
คิเรอิคิเรอิโฟมล้างมือสะอาดนุ่มนุ่มช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99.99% มั่นใจในประสิทธิภาพ ขายดีอันดับหนึ่งในไทยและญี่ปุ่น
เอาไง เงินอย่างเยอะแต่เดี๋ยวก่อน จิกไปเลย แต่ต้องซื่อสัตย์ จิกซื่อสัตย์จิกซื่อสัตย์จิกซื่อสัตย์
กระเป๋าตังค์พี่ครับผม และนี่
อร่อย วันนี้คุณซื่อสัตย์แล้วหรือยัง
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ครับของมันต้องมีวาโก้บลูม
มองเฟลอได้รับรางวัล Superior Taste Award 2 ปีซ้อน
เพราะรสชาติดี
ดื่มแล้วชอบ
รสชาติดีจริงๆ confirm
รสชาติดี การันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award จาก ITQI ประเทศเบลเยียม 2 ปีซ้อน
มองเฟลอโอมิรัล
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท ดาวเริ่มต้น 54,000 กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0%ถึง 30 มิถุนายน 2563
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ครับ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก ซื้อวาโก้บลูมรับฟรี แป้งอัดแข็ง ลิปแคร์ หรือผ้าห่มที่ต้องมีถึง 31 กรกฎาคมนี้
ทีนี้ฟังให้มีเสน่ห์เนี่ย มันต้องฟังแบบ total listening ฟังแบบองค์รวม หูฟังเนี่ยเราเข้าใจใช่ไหมครับ แต่ฟังแล้วคิดตามมาเนี่ยอันนี้ฟังด้วยสมอง ฟังแล้วสายตาเราดูหน้าเขาขณะที่เขาพูด อันนี้ฟังด้วยตา ฟังแล้วพยายามเข้าใจเขาว่าทำไมเขาจึงพูดอย่างนั้นอันนั้นฟังด้วยใจ เราเรียกว่า total listening ถ้าเราใช้หูฟังอย่างเดียวแต่ไม่สบตาเขาแปลว่าเราไม่ได้ฟังด้วยตา เราปล่อยให้เขาพูดไปเรื่อยๆแต่เราไม่เคยคิดอะไรตามแปลว่าเราไม่ได้ฟังด้วยสมอง และในขณะเดียวกันเราไม่เคยเข้าใจเขาเลยว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้นทำไมเขารู้สึกอย่างนั้น ก็แปลว่าเราไม่ได้ฟังด้วยใจ ขณะเดียวกันนอกจากเราจะทำ total listening แล้วเราต้องทำ active listening ด้วย อย่าฟังเฉยๆฟังแล้วพยักหน้าบ้างเมื่อเราเห็นด้วยยิ้มบ้างเมื่อเราพอใจเลิกคิ้วบ้างเมื่อเราแปลกใจขมวดคิ้วบ้างเมื่อเรางงหรือไม่งั้นก็ทำเสียงอ๋อเหรอคะอ๋ออือหืออือหือค่ะอ๋ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียก active listening คือฟังและมีอาการด้วยไม่ใช่ฟังเงียบๆเฉยๆเหมือนกับเป็นตุ๊กตาหินนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ